อร่อยชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน
วันนี้ก็ยังคงพาคุณผู้ชมขับรถไปแป๊บเดียวนะคุณผู้ชม ข้ามสะพานภูมิพลมาครึ่งชั่วโมงเอง ก็เข้ามาถึงที่สมุทรปราการ ตอนนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวแถวๆบางกระเจ้านะครับ คุณผู้ชมคงสงสัยมาทำไม ไม่เคยได้ยินเหรอ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็พูดถึง Urban Oasis of Asia เขาประกาศกันอย่างเป็นทางการเชียวนะ อยากจะให้แถวบางกระเจ้าเนี่ยเปรียบเสมือนสถานที่อนุรักษ์ซึ่งสิ่งแวดล้อมประมาณว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพ
วันอาหารคาวหวานแปลกหูแปลกตา ทั้งในกรุงเทพทั่วไป อาหารไทยๆชื่นใจนักหนา บนเอ๊ะยิ่งชิมยิ่งอร่อย ยิ่งชิมยิ่งอร่อย ยิ่งชิมยิ่งอร่อย ยิ่งชิมยิ่ง
เนี่ยคุณผู้ชมมายืนอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวปลื้ม ทั้งหมูทั้งเนื้อตุ๋นไม่รู้กินแล้วจะปลื้มหรือเปล่านะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสุชาดาค่ะ
คุณสุชาดาเหรอ ขายก๋วยเตี๋ยวมานานยังอ่ะ
ก็ประมาณห้าปี
เหรอ แล้วเธอไปเอาสูตรเครื่องยาที่ใส่ตุ๋นพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
อ๋อ นี่เป็นสูตรที่มีแต่เดิมอะค่ะเป็นของ
ของครอบครัวเหรอคะ
ใช่
แล้วเธอปนกันหรือเปล่าทั้งหมูทั้งเนื้อ
ไม่ค่ะ แยกหม้อค่ะ เป็นหม้อ
เหรอ อันนี้เป็นไร
นี่เป็นเนื้อค่ะ
ฝั่งกระโนนหมูเหรอ
หมูค่ะ
อ๋อ ฉันอยากกินเส้นเล็กไม่ใส่ถั่วงอก
ได้ค่ะ
ใส่ทุกอย่างเลย พริกไทย มาชามนี้ใช่ไหม อืม หอมจริงๆนะ พี่ ถ้าเกิดจะมาตรงถนนเนี่ยเขาเรียกอะไรอะร้านเราอะ
อ๋อ อยู่ในซอยเพชรหึง ยี่สิบสาม ค่ะ
ซอยเพชรหึงยี่สิบสาม
ค่ะ
ถ้ามาแถวบางกระเจ้านี่บอกซอยเพชรหึงนี่สำล้อมอไซค์รู้จักหมด
รู้จักค่ะ ก่อนถึงตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ก่อนถึงตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเพชรหึงยี่สิบสาม
อร่อยชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน